สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก้าวเข้าสู่เดือนแห่งความรักนะคะ ในปี หกเจ็ด เรามาดูกันสิคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ ของผู้ที่เกิดประจำวันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เราลองมาเช็คดวงกับท่านอาจารย์พิตรีกันค่ะ เราเราจะเริ่มจากท่านผู้ที่เกิดในวันจันทร์กันค่ะท่านอาจารย์
ค่ะเดือนแห่งความรักด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมาดูกันนะคะสำหรับวันจันทร์นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ มาดูกันในเรื่องของการงานเลยนะคะ ต้องบอกว่าได้ไพ่แปดไม้เท้านะคะ การงานของคนที่เกิดในวันจันทร์นี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ การงานของคุณจะมีโอกาสจะได้รับความสำเร็จนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่ท่านดำเนินการไว้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเป็นกิจการงานร้านค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภาระงานของท่านนะคะ ก็คือจะได้รับผลตอบแทนในสิ่งในทางที่ดี มีทิศทางในทางที่ดีขึ้นนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของท่านได้ไพ่ Ace of Wands นะคะ ไพ่ไม้เท้าหนึ่งไม้เท้า แล้วก็จะเห็นว่าที่หนึ่งไม้เท้านี้เนี่ยนะคะ มีใบไม้ผลิดอกออกผลมากทีเดียวนะคะ นั่นแปลว่าการเงินของท่านนะคะ อยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ อยู่ในช่วงขาขึ้น อยู่ในช่วงที่เงินของท่านนะคะกำลังงอกงามหรืองอกเงยขึ้นมา หรือมีโอกาสได้เงินจากสิ่งที่ท่านคิดริเริ่มนะคะ สิ่งใหม่ๆที่ท่านได้กระทำนะคะ ก็คือถือว่าในเดือนนี้เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ การเงินดีค่ะ มีเงินงอกเงยขึ้นมาให้ท่านได้จับได้ต้องมากมายเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ได้ King of Pentacles ถือเหรียญด้วยนะคะ ต้องบอกว่า King เนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตเมตตานะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขุมนุ่มลึก นั้นนั้นความรักของท่านในเดือนนี้เนี่ยนะคะ ก็จะบอกได้ว่าท่านจะได้รับความอบอุ่นนะคะ ได้รับความอบอุ่น ได้รับความรัก ได้รับความเมตตานะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ หรือจากคนที่ท่านรัก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์บอกว่าความรักเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงความรักของคู่ครองอย่างเดียวด้วยนะคะ หมายถึงความรักจากคนรอบข้างด้วยนั้นผู้ใหญ่นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะให้ความรักความอบอุ่นกับท่านมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พร้อมกับนำพาทรัพย์สินสิ่งที่ดีมามอบให้กับท่านด้วยนะคะต่อมามาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อ strange นะคะเอ่อสตรีผู้นี้เนี่ยนะคะเอ่อได้ เอ่ออยู่กับสิงโตตัวนี้เนี่ยสิงโตตัวนี้ก็คือสยบนะคะให้กับตัวท่านเลยนะคะนั่นก็แปลว่าสุขภาพของท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเป็นไปในทางทิศทางที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะท่านยังมีสุขภาพที่แข็งแรงพร้อมที่จะต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่เข้ามาได้อย่างมั่นคงเลยทีเดียวแล้วก็เอาอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเลยนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะคะต้องบอกว่าได้ไพ่สี่ดาบในเดือนนี้เนี่ยนะคะท่านอาจจะยังไม่มีโชคลาภนะคะหรืออาจจะมี โชคลาภอาจจะยังมาไม่ไม่ไม่ใช่จังหวะนะคะของท่านในเดือนนี้นะคะท่านยังไม่มีโชคลาภเลยค่ะนะคะงั้นก็ให้ท่านอยู่เขาเรียกว่าอยู่นิ่งๆไปก่อนไว้รอจังหวะมานะคะอาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้ค่ะนะคะค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของเอ่อ การงานการเงินความรักและสุขภาพโชคลาภนะคะทีนี้อาจารย์จะจับยามให้เนื่องจากเดือนนี้เนี่ยนะคะเป็นเดือนแห่งความรักนะคะอาจารย์ก็จะจับให้นะคะว่าความรักของท่านนะคะของผู้ที่เกิดในวัน
การงานการเงิน แห่งความรัก จันทร์
จันทร์นี้เนี่ยนะคะความรักเป็นอย่างไรนะคะทีนี้เมื่อจับยามแล้วนะคะในช่วงของเอ่อเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยนะคะความรักของท่านเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่เสียหายใดๆเลยนะคะเพราะความรักของท่านเนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะเมื่อความรักอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยก็ต้องบอกว่า ความรักของท่านมีความร่าเริงสดชื่นนะคะจะบอกว่ามีความรักมี อะไรอะไร เหมือนกับเด็กๆนะมีความสดชื่นมีความร่าเริงนะคะเหมือนกับเด็กๆหรือที่จะบอกว่าถ้ายังไม่มีคนสนใจนะคะในเดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรักนี้เนี่ยอาจจะมีผู้ที่อายุอ่อนกว่านะคะมาสนใจในตัวของเอ่อท่านก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นความรักในเดือนเอ่อกุมภาพันธ์ของท่านที่เกิดในวันจันทร์นี้เป็นไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็ยินดีกันด้วยนะคะกับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะในเรื่องของความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ดูครบหมดแล้วนะคะทำนายครบหมดแล้วนะคะในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ หากท่านใดนะคะหรือผู้ที่เกิดในวันจันทร์อยากดูเจาะลึกมากกว่านี้หรืออยากดูส่วนตัวมากกว่านี้นะคะสามารถ ติดต่อทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะค่ะแล้ววันนี้ดิฉันอาจารย์ทิตลีและฉันอาจารย์ตุ๊กติ๊กนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ